สวัสดีค่ะ ต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมือใหม่ซีซั่นสองค่ะ รายการที่จะพามือใหม่ทุกท่านมาเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนด้วยความมั่นใจกันนั่นเองนะคะ เป็นประจำทุกวันพฤหัสแบบนี้เราอยู่กันกับโครงการ Your First Stock ช่วยมือใหม่ตามหาหุ้นตัวแรกอย่างมีคุณภาพจากเส้นทางการลงทุนของบรรดามือเก่าทั้งหลายนะคะ วันนี้เรายังพูดคุยกันต่อเนื่องค่ะ กับคุณหมอพงศักดิ์ธรรมทัศน์อารีหรือว่าพี่หมอของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะพี่หมอพี่หมอบอกแล้วว่าจุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
เริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองก่อนว่าต้องการอะไรกันแน่
ครับ
หลายคนอาจจะมีคำถามโอ้โหพี่หมอก็ประสบความสำเร็จจากการทำคลินิกความงามอยู่แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาลงทุนในหุ้นอีกในเวลานั้น
ครับ
พี่หมอก็บอกแล้วว่าสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้หนึ่งอย่างคือเวลา
ใช่ครับ
แต่ตลาดทุนและการลงทุนในหุ้นแบบถูกต้องและมีคุณภาพให้กลับมาได้
ใช่ครับ
นะคะนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าหลังจากนั้นเรื่องของหลักการการลงทุนก็เป็นอีกส่วนที่น่าสนใจที่ทำให้พี่หมอพงศักดิ์นั้นจากเรียกว่าจากจุดเริ่มต้นที่อาจจะไม่มีอะไรเลยในตลาดหุ้นถูกต้องไหมคะจากวันนี้เนี่ยก็เป็นจนวันนี้เป็นเซียนหุ้นหรือว่าเออเซียนหุ้นคงไม่เหมาะอ่ะเป็นเป็นต้นแบบนักลงทุนท่านหนึ่งนะคะที่หลายๆคนนั้นพูดถึงว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยด้วยนะคะพี่หมอยึดหลักการลงทุนใน
ครับ ขอขอขอ ครับ
วี ไอ มาตลอดเลยอันนี้ถูกต้องไหมคะพี่หมอคะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นจนถึงวันนี้
ใช่ครับใช่ครับผมอาจจะโชคดีว่าเรามีต้นแบบนะครับไม่ต้องไปลองผิดลองถูกก็คือมีอาจารย์ที่ให้ต้นแบบเราแล้วเราก็
ค่ะ
follow นะครับอันนี้อาจจะเป็นโชคดีคือถ้าผมเกิดมาก่อนนี้สัก
ค่ะ
ยี่สักสิบปีเนี่ย
อืม
ผมคงจะแย่นะครับในตลาดหุ้นถ้าเกิด timing ผมผิดไปก่อนล่วงหน้าสักสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ผมคงไม่รอดอ่ะเพราะว่าตลาดหุ้นผมคิดว่าถ้าก่อนหน้านั้นสักสิบปีเนี่ย
อืม ค่ะ
คนลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเจอวิกฤตปี สี่สิบ นี่คงขาดทุนเยอะมากแต่ผมเนี่ยโชคดีที่มาลงทุนหลังปี
อ่า
สี่สิบ ซึ่งเราไม่ผ่านวิกฤตที่แรงๆมากเนี่ยอันนี้คือว่าเป็นเป็น
อืม ค่ะ
timing ที่ดี
เออถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านวิกฤตที่ยังแรงแต่ว่าระหว่างทางก็มีคลื่นมาเป็นระลอกระลอกเหมือนกัน
อ่าครับก็มีครับแต่มันเป็นไม่ใช่วิกฤตที่เจอกับประเทศเราโดยตรงอันนี้การที่เป็นวิกฤตที่ประเทศอื่นแล้วมาผลกระทบกับเราเนี่ยกลับเป็นโอกาสที่ดีมากกว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ว่าถ้าเมื่อไหร่วิกฤตเศรษฐกิจไม่ได้กระทบพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศเราโดยตรงการขายหุ้นโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานของธุรกิจ
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยเป็นโอกาสของการลงทุนที่ดีมาก
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะว่าตรงนั้นเราจะดูอะไรกันเพิ่มเติมบ้างแต่ว่าขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงค่ะพี่หมอเล่าให้ฟังแล้วในสัปดาห์ที่แล้วว่าหุ้นตัวแรก
นะฮะ ได้ครับ ครับ ครับ
ก็คือตัวของเอโก้โรงไฟฟ้านั่นเองนะคะเลือกในลักษณะที่เข้ามาดูเรื่องของ
ครับ
business model ของเขาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ลงทุนในลักษณะระยะยาวจริงๆก็คือเหมือนไปเป็นเจ้าของกิจการของเขานั่นแหละรับปันผลมาสบายใจนะคะแต่ตอนนั้นสิ่งที่ทำให้เรียนรู้ได้เพิ่มเติมถึงแม้ว่าจะกำไรจากตัวนั้นมาพอสมควรก็คือว่าจริงๆเวลาเราเข้ามาลงทุนมันมีโอกาสมากกว่านั้นนะ
ครับ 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 ใช่ครับ
เพราะพี่หมอเข้าใจเรื่องของโอกาสตรงนี้พี่หมอเริ่มขยายขอบข่ายความรู้ใช่ไหมคะอย่างพี่พี่ วีไอเขาเชอบพูดกันนะคะ Circle of Competency ของเราเริ่มกว้างขึ้น
อ๋อครับ ครับ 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 ครับ
แน่นอนว่าพอกว้างขึ้นความเสี่ยงก็ตามมาเหมือนกัน แต่ว่าในแนวทางการลงทุนแบบ
ครับ
วี ไอ ที่ดู business model เป็นหลัก แล้วก็
ครับ
ดูเรื่องของกำไรในระยะยาวเป็นหลักแบบนี้เนี่ย
ครับ
พี่หมอค่อยๆสร้างพอร์ตให้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกคนมองว่าโอ้พอร์ตพี่หมอค่อยๆโตแบบราบเรียบเหลือเกินดูมีความสุขสบายใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีผิดพลาดบ้างไหมคะพี่หมอคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วการผิดพลาดครั้งนั้นเนี่ยมันให้บทเรียนอะไรกับพี่หมอบ้างคะ
ครับ จริงๆความผิดพลาดเนี่ยก็มีบ้างนะครับมีบ้าง
อืม
แต่ผมเนี่ยอย่างที่ คือเป็นคนไม่ได้ซื้อหุ้นบ่อย เพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยที่จะ ผิดพลาดเนี่ยอาจจะไม่เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ แต่ก็มีนะครับ มี แต่ก็ ความผิดพลาดก็อาจจะมีอย่างเช่น มีครั้งหนึ่งตอนวิกฤตเศรษฐกิจแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ผมก็เห็นหุ้นตัวหนึ่งตกลงมาเยอะนะครับ
อืม อืม
อันนี้อาจจะพูดได้เพราะว่าผ่านไปแล้วมั้งครับ
ค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพคือแมคโครเนี่ยตกลงมาเยอะมาก
อืม
ก็เราก็เห็นอืมปันผลอย่างเดียวก็ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็หุ้นก็ตกลงมาต่ำกว่าร้อยซะด้วยซ้ำ
อืม
ก็แล้วก็ไปมองว่าเศรษฐกิจแย่ๆอย่างเงี้ย จริงๆแมคโครเนี่ยก็ยังต้องขายขายของได้ดีอยู่
อืม ก็คือกลับไปดูที่ business model ของเขา
ใช่ครับ
ว่าธุรกิจเขาก็เราก็ต้องไปซื้อของขายส่งอีกต่างหาก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อันเนี้ยคิดว่าคงไม่ถูกกระทบนะฮะพร้อมกับปันผลที่ดี
ค่ะ อืม
ก็ก็เลยเข้าไปซื้อเขานะครับก็หลังจากนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ถือผ่านวิกฤตมาเขาก็ดีขึ้น ราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นไปนะครับพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผลประกอบการออกมาก็ดีจริงๆนะครับแล้วก็แต่ก็ไม่ได้โตอะไรหวือหวานะฮะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ข้ออันนึงที่สังเกตคือที่ไม่ชอบคือ gross profit margin เขาต่ำแล้วก็ net profit margin เนี่ยต่ำมาก
อื ม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วก็
อืม
คิดว่าธุรกิจอย่างนี้เนี่ยนะโตจากการขยายสาขาแต่ว่าไม่สามารถทำ
ค่ะ
margin expansion ได้เนี่ย
อืม
ก็คงคงไม่ถึงกับ growth มาก
อ่า
เราก็คิดว่าไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนตัวไปซื้อตัวอื่น
พอดีกว่ากับตัวนั้นแต่ตอนนั้นก็ก็กำไรแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ก็กำไรนะครับกำไรก็
ค่ะ อืม
ก็ขายไปเพราะว่าคิดว่าเราชอบธุรกิจที่มี growth ดีกว่านี้นะครับ
อืม
แต่นี่คือการมองผิดเพราะว่าตอนนั้นน่ะแมคโครกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ อืม
คือเขากำลังเปลี่ยนเข้าไปใน อีก segment หนึ่งคือ HoReCa ซึ่งตรงเนี้ยเขาได้
ค่ะ
gross margin สูงแล้วก็ net profit margin สูง
HoReCa คือที่เขาขายให้พวกโรงแรมร้านอาหารร้านกาแฟต่างๆใช่ไหมคะขายเป็นล็อตใหญ่ๆแบบนั้นไป
ครับ ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งตอนนั้นแรกๆที่พี่หมอเข้าไปลงทุนเขายังไม่ได้ทำธุรกิจนี้หรอคะ
เขาทำฮะเขาทำแต่ว่าเขายังมีสัดส่วนน้อย
อืม อืมค่ะ
และเราก็มองภาพไม่ออกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความหมายกับเขามาก
อืม ค่ะ
ซึ่งอพอผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยเราเห็นผลเลยว่าโดยเฉพาะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นผลเลยว่า HoReCa นี่สัดส่วนเขาเยอะขึ้นแล้วก็
อืม
เนื่องจากว่ามันมีผลต่อ gross margin เขาเยอะกำไรเขาจะดีขึ้น
ค่ะ
net ก็จะดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของหลักทรัพย์เขาก็จะดู revalue กันใหม่
ค่ะ
เราก็ถือว่าเราขายไปในราคาที่ต่ำ
อืมก็ถึงแม้ว่าจะกำไรแต่ก็เสียดายโอกาสที่เหลือถูกต้องไหมคะก็กลายมาเป็นบทเรียนเหมือนกัน
ครับต่ำเกินไป ใช่ใช่ครับ เป็นบทเรียนว่าจริงๆการติดตาม
ค่ะ
การติดตาม strategy change ของธุรกิจเนี่ยสำคัญ
อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยมันมีความสำคัญมาก
อืม
แต่การเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญต่อธุรกิจเนี่ยเราควรจะวิเคราะห์ให้ดี อย่างแมคโครเนี่ยมี
อืม
strategy change ที่สำคัญคือไปทำ HoReCa
ค่ะ
เราต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าศักยภาพ
อืม
room ในการเติบโตของ HoReCa ขนาดไหน
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยอมรับว่าวิเคราะห์ไม่ออก
ค่ะ
จริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเรารู้
อืม
เราเข้าใจเนี่ยเราจะถือต่อ เพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
room ในการขยายนี่มันมันมากมโหฬาร
อืม
ถ้าเราถือต่อก็จะดีกว่าการที่ไปขายแล้วไปซื้อตัวอื่นนะครับ
อืม
นะอันนี้ก็คือเวลาเรามองธุรกิจเนี่ยก็ต้องมอง policy ของธุรกิจของบริษัท strategy change ที่สำคัญของเขาว่ามันมีผลกระทบพื้นฐานยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วพยายามวิเคราะห์ให้ออกนะครับ
อืม เรียกว่าต้องมองให้ครบทุกมุมจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าหลายคนชอบบอกอย่างนี้ค่ะพี่หมอว่าถ้าลงทุนแบบ
ครับ
วี ไอ เนี่ยเจอหุ้นดีราคาถูกแล้วตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอกปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็โต แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันอีกเลยแต่จริงๆแล้วไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
จริงๆก็ไม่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 ควรทำอย่างนั้นนะครับจริงๆเราก็ต้องสนใจแล้วก็ติดตามโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
move สำคัญของบริษัท
อืม
นะครับ จริงๆบริษัทเนี่ยที่เป็นหุ้นดีเนี่ยมันอาจจะมีหลายตัว แต่เราไม่ได้ลงทุนทุกตัวเราต้องลงทุนเฉพาะตัวที่มี
อืม
move ดีในช่วงนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋อโอเคเห็นภาพไปหนึ่งส่วนจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าใครได้เคยฟังพี่หมอเคยมาออกรายการมือใหม่แล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นพี่หมอก็เล่าเหมือนกันว่าจริงๆก็มีอีกหลายหลากหลายบทเรียน
ครับ ครับ
ที่พี่หมอก็สามารถนำมาเป็นฐานที่สำคัญในการก้าวกระโดดของการลงทุนได้ดีอีกเช่นเดียวกันอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะที่บอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆการลงทุนมันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอและทุกๆการลงทุนทุกครั้งถึงแม้เราจะประสบความสำเร็จก็อย่าลืมหันกลับไปมองมันเพราะมันก็จะมีบทเรียนดีๆกลับมาให้เราด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจด
อืม
เหตุผลในการซื้อหุ้นไว้
ค่ะ
แล้วเหตุผลในการขายหุ้นไว้
ค่ะ
และเราก็ไปเรียนรู้บทเรียนจากตรงนั้นเนี่ยจะสอนเราได้ดี เพราะจริงๆประสบการณ์ตรงของเรากับการลงทุนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นบทเรียนที่ดีกว่าการไปอ่านไปอ่านหนังสือของคนอื่นเพราะนี่คือประสบการณ์ตรงของเรา
อืม โอ
การที่เราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ย
้จริงค่ะ ค่ะ
รีวิวกลับไปรีวิวแล้วก็กลับไปคิดถึงความคิดตัวเองณวันนั้น
อ่า ค่ะ
ถ้าเราจดไว้เนี่ยแล้วก็มารีวิวมันจะภาพมันก็จะชัดดีนะครับ
อืม อ้าวก็จะทำให้เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะการที่เราจะไปถึงเป้าหมายทางการเงินเราก็ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ครับ ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะคุยกับพี่หมออีกหนึ่งประเด็นค่ะก็คือหลายๆคนเนี่ยมักจะพูดถึงเส้นทางการลงทุนของพี่หมอในลักษณะที่พี่หมอมีการ สร้างพอร์ตให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนจริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ
ครับ
ในแนวทางการลงทุนแบบ วี ไอ ไม่ได้ซื้อขายบ่อย
ครับ
ซื้อทีรอไปขายอีกนู่นต้องนานนะคะ
ครับ
รับปันผลอย่างเดียวแบบนี้ พี่หมอมีวิธีทำให้พอร์ตเนี่ยมันค่อยๆโตอย่างยั่งยืนได้อย่างไร ในช่วงแรกอาจจะค่อยๆโต แต่ช่วงท้ายๆมาโตแบบก้าวกระโดดแบบนี้หลายคนอยากรู้เคล็ดลับของพี่หมอค่ะพี่หมอทำยังไงบ้างคะ
ครับ คือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีเนี่ย
อืม
ไม่สิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินทุนก็คือไอเดียที่ดี
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าเงินเงินเนี่ยยังสำคัญน้อยกว่าไอเดียสิ่งที่นักลงทุนขาดคือความคิดดีๆในการลงทุน
อืม
นักลงทุนไม่ค่อย ถ้าเรามีความคิดดีๆในการลงทุนเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ผลตอบแทนของเราเนี่ยได้ผลตอบแทนก้าวกระโดดนะครับ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้มันยากผมรู้สึกยากที่นักลงทุนมักจะขาดแคลนมากกว่าเงินทุน
ค่ะ ความคิดดีๆในการลงทุน ยกตัวอย่างให้นิดนึงได้ไหมคะพี่หมอว่ามันมันคืออะไรคะพี่หมอคะ
ความคิดดีๆในการลงทุนคือเราต้องมองรู้ว่าธุรกิจเนี่ย ตัวเนี่ยธุรกิจที่เราลงทุนเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพ
อืม
ที่จะเติบโตเป็นธุรกิจที่จะยิ่งใหญ่เติบโตมีศักยภาพ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เรามองว่าธุรกิจพวกนี้มีรูมมีพื้นที่ที่จะขยายได้อย่างมากมาย
ค่ะ
เรามองเห็นเขาเนี่ยขณะที่เขายังเล็กอยู่
อืม
อันเนี้ยหรือว่าบางธุรกิจเนี่ยมันถูกผิดปกติจากเหตุการณ์บางอย่าง
ค่ะ อืม
แล้วต่อไปเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของเอ่อบ้านเมืองทำให้ของเขาเนี่ยจะได้ประโยชน์อันเนี้ย
อืม
ก็จะทำให้ไอ้ความคิดพวกนี้เนี่ยถ้าเรามองออกเนี่ยเป็นเทรนด์
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นระยะยาวและเป็นเทรนด์ที่แน่นอนถ้าเราเข้าไปในลงทุนในราคาหุ้นที่ไม่แพง
อืม ค่ะ
เราจะได้ผลตอบแทนที่ เหลือเชื่อนะครับผมคิดว่ามันจะ
แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะพี่หมอว่าสิ่งที่เราคิดไอเดียที่เราพยายามจะบอกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีทุกคนเวลามองใช่ไหมคะพี่หมอก็จะรู้ว่าน่าจะถูกนะเหมือนเข้าข้างตัวเองอยู่เรื่อยๆนี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่
ครับ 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 ครับ
พี่หมอมีวิธีสร้างความมั่นใจให้กับความคิดของตัวเองยังไงบ้างคะ แม้อยากรู้กันต่อแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเบรกกันแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ ลองให้มือใหม่ทุกท่านเนี่ยไปคิดทบทวนกับมุมมองดีๆของพี่หมอกันสักแป๊บ ช่วงหน้ากลับมาหาวิธีการสร้างความมั่นใจให้กับความคิดของตัวเองกันต่อค่ะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะพี่หมอว่าสิ่งที่เราคิดไอเดียที่เราพยายามจะบอกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีทุกคนเวลามองใช่ไหมคะพี่หมอก็จะรู้ว่าน่าจะถูกนะเหมือนเข้าข้างตัวเองอยู่เรื่อยๆนี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่
ครับ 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 ครับ
พี่หมอมีวิธีสร้างความมั่นใจให้กับความคิดของตัวเองยังไงบ้างคะ
เรามั่นใจเนี่ยมันมีหลายทางหนึ่งคือสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นแล้ว
อืม ค่ะ
สมมติเราศึกษาธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยเราอย่าอ่านเฉพาะธุรกิจในประเทศไทย
อืม
เราควรศึกษาในประเทศที่เจริญแล้วว่าธุรกิจอะไรเนี่ยจะก้าวต่อไป
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้มันจะบอกเลยว่าประเทศไทยธุรกิจอะไรจะก้าวต่อไปจะเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องอ่านหรือว่าศึกษาธุรกิจในต่างประเทศว่าธุรกิจอะไรที่
อืม
สมมุติว่าของอเมริกาเมื่อยี่สิบ
ค่ะ
ปีที่แล้วธุรกิจช่วงนั้นอะไรที่มันจะเติบโตมายิ่งใหญ่เราก็
อืม อืม
มันก็จะมา repeat
ค่ะ
ที่ประเทศไทย
อ่า
เพราะจริงๆเนี่ยผมว่า นักลงทุนที่ดีเนี่ย น่าจะศึกษาประวัติศาสตร์
อืม
มากกว่าอ่านหนังสือพิมพ์รายวันสินะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยสอนอะไรเราเยอะและได้ประโยชน์มากนะครับ
ค่ะโอ้ ค่ะ อืม
ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยมันซ้ำรอยกับเรา แล้วเราใช้ประวัติศาสตร์เนี่ยมาหาธุรกิจที่จะยิ่งใหญ่ในประเทศไทยได้ไม่ยาก
อ่าจริง ค่ะพอทีนี้เราได้แล้วอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างเป็นหนึ่ง guideline นะคะเข้าใจเรื่องของเทรนด์ว่าอะไรกำลังจะมาจากการหาความรู้จากประวัติศาสตร์ของต่างประเทศอันนี้เพิ่มความมั่นใจให้เราได้มากขึ้นมาดูที่งบการเงินของบริษัทนั้นมีมูลค่าอะไรซ่อนอยู่บ้างทุกอย่างดูดีมากพร้อมๆกันซึ่งเชื่อว่าในตอนนี้ก็มีหลายบริษัทที่ดูดีแบบนี้เหมือนกันแต่ประเด็นก็คือราคาหุ้นอาจจะแพงเกินไปแล้วแล้วก็ไม่มีโอกาสให้เราซื้ออย่างพี่หมอเองเวลาจะตัดสินใจเข้าซื้ออะไรที่เป็นตัวบอกว่าแพงหรือไม่แพงหรือ
อือฮึ ใช่ครับ
growth จะเป็นอย่างไรวิธีประเมินมูลค่าหุ้นคร่าวๆของพี่หมอใช้วิธีแบบไหนคะ
ครับจริงๆการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยเป็นจุดด้อยของการนักลงทุนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่าการประเมินมูลค่าหุ้นเป็นสิ่งที่ยาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่นิ่ง
อืม
คือมันเปลี่ยนแปลงทีละนิด
อ่าค่ะ
คือเอาประเมินถ้ามันประเมินให้ถูกก็ยากแล้วนะครับแต่จริงๆพื้นฐานของราคาหุ้นหรือ intrinsic value ของหุ้นเนี่ย
อืม
มันก็เปลี่ยนแปลงจากพัฒนาการของตัวบริษัทเอง
ค่ะ
อาจจะไปขยายงาน
อืม
ที่ประสบความสำเร็จมูลค่าก็ดีขึ้น
อ่า
ไปขยายงานแล้วล้มเหลวมูลค่าก็ลดลง
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยภาวะ macroeconomic ก็มีผลนะครับกับมูลค่าพื้นฐานเนื่องจากเงินเฟ้อเพิ่ม
อืม อืม
อัตราดอกเบี้ยเพิ่ม
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็ทำให้มูลค่าของธุรกิจเนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก
อ๋อ อืม
นะครับ
มันเหมือนมันมันดิ้นได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
แล้วก็ มันดิ้นได้พอมีเหตุการณ์หนึ่งเราก็ต้องเอามาคิดละ
อ่า
แล้วจริงๆเนี่ยการคิดพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ความ accuracy เนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นเวลาซื้อสมมุติเราประเมินมูลค่าหุ้น
ค่ะ อืม
ด้วยวิธีต่างๆเนี่ยก็มีหลายวิธีอย่างเช่นใช้ discount cash flow
ค่ะ
พี อี
อืม
liquidation value
ค่ะ
หรือ stock market value เนี่ย
อืม
หลายๆทางเนี่ยคือเวลาเรามองมูลค่าหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยควรจะมองหลายๆทาง
อืม
คือเหมือนแบบเรามองสิ่งของสิ่งหนึ่งเนี่ยควรมองหลายๆมุม
ค่ะ
เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยของตัวนั้นคืออะไรอย่าใช้วิธีเดียว
อ๋อ แสดงว่าพี่หมอเวลาที่จะซื้อหุ้นสักหนึ่งตัวพี่หมอคิดทุกวิธีเลยเหรอคะ
ก็พยายามครับพยายามแต่ว่าเนื่องจากว่าเราซื้อไม่เยอะแล้วกว่าจะซื้อทีเนี่ยเราก็อาจจะปีหนึ่งซื้อครั้งหนึ่งการทำพวกนี้ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากและการที่เราทำบ่อยๆเนี่ยเราก็เกิดความชำนาญ
โอ้โห ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อื
นะครับคือเราต้องมองพยายามมองหลายๆมุม
ม ค่ะ
แล้วมองว่าเออราคาคร่าวๆเป็นยังไงเสร็จแล้วเนี่ยเผื่อความผิดพลาดก็คือต้องซื้อต่ำกว่าราคานี้พอสมควร
อืม ค่ะ
เพราะว่าเรามองเนี่ยก็จะผิดพลาดได้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ภายนอกตัวธุรกิจเอง macroeconomic เองที่เปลี่ยนแปลงเราก็ต้อง พยายามซื้อ discount ต่อราคานี้
อ่า
แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยให้โอกาสเราเสมอ
อ่า
คือไม่ต้องรีบร้อน ถ้าไม่มีไอเดียในการลงทุนดีๆนะฮะการอยู่นิ่งๆเนี่ยคือการกระทำที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
และเป็นการกระทำที่สมควรจะทำอยู่นิ่งๆนะ
อ๋ออยู่นิ่งๆบางทีการที่ไม่มีไอเดียอะไรดีๆแล้วอยู่นิ่งๆได้น่าจะเป็นไอเดียที่ดีที่สุด
ครับใช่ครับ ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆการนั่งทับเงินไว้เนี่ย
ของนักลงทุนด้วย ค่ะ
บางครั้งเป็นไอเดียที่ดี เพราะจริงๆการลุกลี้ลุกลนต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่อยู่เรื่อยเนี่ย
อืม
คุณเป็นนักลงทุนที่เป็น speculate แล้ว แล้วคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
การลงทุนที่ดีเนี่ย
อืม
จังหวะที่ดีที่มามามาเนี่ยนะครับ คุณต้องเป็นจังหวะที่คุณพร้อมมีเงินและคุณก็กล้าเข้าไปลงทุน
ค่ะ อ่าซึ่งการ
จังหวะนั้นรับรองว่า คุณจะกลัวมันนิดๆอ่า
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดคุณรู้สึกกลัว แล้วรู้สึกว่าตลาดมี panic
เออ
นั่นแหละโอกาสดี
โอ้โห อยากจะถามพี่หมอต่อมากเลยค่ะว่าการกลัวนิดๆที่พี่หมอบอกเนี่ยนะคะ กลัวแบบไหนแล้วเวลาเรากลัวเนี่ยเราจะกล้าตัดสินใจได้อย่างไร แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกับพี่หมอกันต่อนะคะ หลังจากที่วันนี้รู้กันไปแล้วว่าวิธีการประเมินมูลค่านั้นพี่หมอบอกไว้ดีมากเลยว่าจริงๆแล้วไม่มีใครที่สามารถประเมินได้เป๊ะๆหรอกใช่ไหมคะถ้าเขาทำได้เนี่ยโอ้โหป่านนี้ก็คงจะตลาดหุ้นบ้านเราก็คงจะเป็นแหล่งสร้างความมั่งคั่งแบบ
ครับ ครับ
แหล่งขุมทองกันเลยทีเดียวนะคะ แต่พี่หมอใช้วิธีการที่จะใช้ใช้หลายๆวิธีมารวมแล้วก็หาค่าเฉลี่ยเอา ซึ่งพี่หมอก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่งานที่หนักเกินไปหลายคนฟังโอ้ตายแล้วตายแล้วหมดโอกาสแน่เลย แต่พี่หมอก็เป็นหนึ่งท่านที่ไม่อันนี้ไม่ได้เรียนทางด้านบัญชีมาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เรียนครับ ไม่ได้เรียน
แต่ความรู้ทุกอย่างหาได้
หาได้หาได้ ก็มันก็ไม่ถึงกับยากมากนะผมว่าก็
อืมอืม
มันก็มีวิธีมีหนังสือให้เราอ่านนะ
อ่า
แล้วก็เวลาเรา practice ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้ get
ค่ะ เกิดความ
experience เราจะได้ครับ
อืมเกิดความชำนาญเกิดความเชี่ยวชาญนะคะ
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างรอโอกาสมาถึงในตลาดหุ้นบ้านเราทำการบ้านตรงนี้รอไว้
ใช่ครับ
หาหุ้นที่ลดต่ำลงมาแล้วมี margin of safety ที่หลายๆคนพูดกันใช่ไหมคะพี่หมอได้มูลค่าละอ่ะเผื่อส่วนนิดนึงเผื่อส่วนความปลอดภัยตรงนี้เข้าไปซื้อแค่นี้ก็จะทำให้เกิดการทำกำไรที่หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะของการที่เรามาตามหาหุ้นตัวแรกอย่างมีคุณภาพจากเส้นทางการลงทุนของมือเก๋าของเราในวันนี้ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าสัปดาห์หน้าพี่หมอยังอยู่กับเราต่อสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะหาความรู้เรื่องการลงทุนในหุ้นต่อมีสกู๊ปน่ารักน่ารักรออยู่เช่นเคย วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะทั้งพี่หมอทีน่าและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ